เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าตรงกับวันพระใหญ่ค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็ลุกขึ้นมาแต่เช้าๆค่ะพี่น้องนะคะมาหุงข้าวหุงน้ำตักบาตรทุกวันพระแม่น้องมะนาวก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกครั้งนะคะพี่น้องนะคะคันมีกับข้าวกับน้ำหรือว่าก่อนจะถึงวันพระนะคะพี่น้องก็ต้องหากับข้าวกับน้ำเตรียมไว้ก่อนมื้อวานนะคะพี่น้องไทบ้านเพิ่นมาขายปลาก็เลยได้ปลามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็จงไว้ทอดมาใส่บาตรนำตื่นมาแต่เช้าหลายนะคะหม้อเบ็ดก็ขาดเทิงหัวนะคะพี่น้องผักสลัดแม่น้องมะนาวก็เอาหลบฝนเด้อค่ะเด้อนะคะเพราะว่าฝนตกตั้งแต่ตีสามปลาที่แม่น้องมะนาวทอดก็คือเป็นปลาขาวนะคะพี่น้องเป็นปลาธรรมชาติที่ไทบ้านเพิ่นไปหาตึกแหมานะคะเพิ่นเอามาขายโลละเจ็ดสิบบาทก็ซื้อเพิ่นมาตั้งแต่เมื่อวานพอทอดสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็ห่อใส่ถุงแบบนี้ค่ะจะใส่บาตรหน้าบ้านก่อนเพราะว่าพระย่างมาหน้าบ้านคือกันนะคะส่วนวัดบ้านแม่น้องมะนาวก็จะไปตักบาตรนะคะใส่เอาข้าวใส่ปิ่นโตไปใส่อยู่วัดเช้าประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะคะพี่น้องฝนบ่ทันได้หยุดตกอยู่นะคะเป็นทรงตกลิ้นนะคะพี่น้องนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะบรรยากาศยามเช้านี่ก็เป็นทรงเย็นๆค่ะพี่น้องนะคะอีมากกี้ก็ออกมานั่งนอนเล่นนะคะอยู่หน้าบ้านนะคะถ้าเจ้าของออกมานะคะบรรยากาศก็เป็นเชอะแฉะแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องเปิดประตูออกมาแล้วนะคะพระบ่ทันได้ย่างมานะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็จะไปตักข้าวทาก่อนค่ะนะคะบรรยากาศยามเช้าๆก็เป็นจืดๆแน่จักหน่อยบ้านพี่น้องคนใดฝนตกแน่จังใดก็ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาอยู่บ้านใดจังหวัดใดฝนตกแน่นะคะพี่น้องนะคะส่วนบ้านแม่น้องมะนาวนะคะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษฝนตกตั้งแต่ตีสามค่ะพี่น้องนะคะมาฮอดหกโมงเช้าก็ยังตกให้ชื่นใจอยู่พอดีเลยค่ะพี่น้องนะคะช่วงนี้หน้ายางกรีดจนว่าบ่ทันได้ปิดหน้ายางพอดีเลยค่ะพี่น้องฝนตกมานะคะหน้ายางของเฮามันจะได้ชุ่มชื้นมันบ่แห้งบ่แล้งเนาะนะคะก็บำรุงไปนะคะปีนี้ทรงสิบ่ได้ปิดหน้ายางนะคะพี่น้องแต่ว่าคันแม่นว่ามื้อใดที่ขี้คร้านก็จะได้หยุดไปซื่อๆก่อนค่ะพี่น้องนะคะไปเวียกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นนะคะเดี๋ยวมีเวลาก็จะมากรีดคือเก่าค่ะพ่อตักข้าวนะคะพี่น้องพ่อตักข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับข้าวกับน้ำเฮาก็เตรียมมารอพระใส่บาตรหน้าบ้านค่ะพี่น้องนะคะพ่อแม่น้องมะนาวใส่บาตรหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะย่างเข้ามาในบ้านเหลียวเห็นบักหมี่สุกนะคะพี่น้องก็เลยต้องฟ้าวเก็บค่ะพี่น้องเพราะว่าจะได้ทันเอาไปใส่บาตรที่วัดนำค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระใหญ่แม่น้องมะนาวจำได้ว่าตั้งแต่พ่อยังมีชีวิตอยู่พ่อเพิ่นมักกินบักหมี่เนื้อนิ่มๆหรือว่าอ่อนๆแน่หรือว่าสุกงอมค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นมีชีวิตอยู่แขวเพิ่นก็หล่นเบิดแล้วนะคะนะคะช่วงนี้ก็เป็นจังหวะพอดีเลยนะคะพี่น้องบักหมี่เนื้อนิ่มนะคะสุกงอมพอดีค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ดีใจบักคักค่ะพี่น้องนะคะฟ้าวผ่าฟ้าวแกะในออกนะคะให้ท่านได้ใส่บาตรยามเช้านะคะพี่น้องนะคะเนื่องจากวันพระใหญ่แม่น้องมะนาวก็คิดว่าเป็นวันหนึ่งที่บรรพบุรุษของเฮาที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะมารับส่วนบุญส่วนกุศลนะคะแม่น้องมะนาวก็ดีใจบักคักนะคะจะได้แผ่บุญกุศลนี้ไปให้พ่อของแม่น้องมะนาวและ ญาติญาติของเฮาที่เสียชีวิตไปนำได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลไปนำกันค่ะ หลังจากที่อาบน้ำแต่งโตวเตรียมกับข้าวกับน้ำเตรียมบักมี่ไปนำค่ะพี่น้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเฮาก็เตรียมตัวออกไปรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นทรงเปียกๆนะคะ พี่น้องวางหันให้น้องแตงโมไปส่งน้องมะนาวนะคะรถก็เปียกนะคะ ต้องหาผ้าหาหยังเช็ดจังสินั่งได้ค่ะ ฝนตกแบบนี้ก็ดีคือกันค่ะพี่น้องนะคะก็เฮ็ดให้อากาศของเฮามันเย็นขึ้นมาเนาะนะคะ หลังจากที่ร้อนอบอ้าวมาหลายมื้อนะคะมื้อนี้ก็ตกก็พอมีแฮงนะคะ ให้อันหญ้าให้หยังมันขึ้นมันดีเนาะนะคะงัวควายของเฮามันจะได้มีหญ้าไว้กินไว้เล็มเนาะก็เห็นบรรยากาศชุ่มฉ่ำไปเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะ นี่ก็เดินทางเข้ามาในวัดแล้ววันพระใหญ่ในมื้อนี้ส่งคนหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะไทบ้านเฮาไทบ้านเฮาก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาทำบุญปานใดค่ะพี่น้องแต่ว่ามาส่ำใดเพิ่นก็เฮ็ดส่ำนั้นค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแต่ความสะดวกบางคนเพิ่นก็ยากเวียกยากงานเพิ่นขี่รถมาก็ย้านมื่นคือกันค่ะพี่น้องฝนตกรินจนว่ามีน้ำขังเลยค่ะพี่น้องภารกิจที่จะต้องเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือมาใส่บาตรช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะนะคะ เดี๋ยวช่วงเที่ยงๆหรือว่าช่วงบ่ายก็จะพาน้องแตงโมไปซ้อมรับใบประกาศมสามนะคะ เพราะว่าปีนี้เพิ่นก็จบมสามพอดีนะคะพอมาฮอดวัดแล้วนะคะ พี่น้องนะคะเฮาก็เอากับข้าวกับปลานะคะ ไปไว้ที่โรงครัวนะคะ เดี๋ยวให้อันแม่ครัวหรือว่าผู้ที่เพิ่นจัดเป็นกับข้าวจังหันให้หลวงพ่อนะคะ พี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ย่างเข้ามาในโรงครัวนะคะ เอากับข้าวกับน้ำไปไว้นะคะ ส่วนข้าวเปล่าเฮาก็ถือขึ้นไปบนศาลาค่ะพี่น้องเพื่อที่จะได้ใส่บาตรนำกันพร้อมกันค่ะ คนก็บ่หลายดอกค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นบางๆเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ขี้คร้านออกมาค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกนะคะ ฝนมันตกรินนะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ พอใส่บาตรเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็แวะมาส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนไปซ้อมรับใบประกาศค่ะ